วัสดีครับสวัสดีครับนี่ฮะมากันต่อเนื่องครับพี่นะฮะกับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับอันนี้เป็นหนึ่งชุดนะครับนะวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับสิบหกองค์พี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้าได้เลยครับนะฮะรุ่นนี้ครับเป็นพิธีเดียวกับนะรุ่นนะฮะพระปิดตากินบ่อเสียนะครับนะฮะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับนะนี่รุ่นรวยพันล้านนะพี่นะฮะพุทธาภิเษกนี่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับเป็นพระหลักของหลวงปู่มหาศิลาพี่นะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิ่นเข้าได้เลยพี่นะครับนะฮะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรุ่นละสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะชอบถูกใจปิ่นเข้ามาได้นะครับรุ่นละสามร้อยห้าสิบบาทครับลุ้นลงยาลุ้นเงินนะครับลุ้นหน้ากากทองคำนะครับลุ้นอ่าเลข code number ครับนะรายการนี้เป็นทองแดงทั้งนั้นนะครับนะเดี๋ยวเราไปชอบถูกใจกันไหนครับเลือกกันได้เลยพี่นะครับเดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชาย รายการที่หนึ่งนี้ครับนะถ้าใครเปิดลุ้นนะครับลุ้นสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะสามร้อยสิบบาทสามลุ้น หนึ่งพัน บาทเท่านั้นพี่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่องค์แรกกันเลยพี่ชายนี่ครับองค์ที่หนึ่งพี่เปิดเข้ามาครับ องค์ที่หนึ่งเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้ครับนะเป็นเหรียญนะฮะ เนื้อทองแดงลมดำลงยาขาวครับพี่นี่ครับนะครับผมอยากแกะพี่น้องได้รับชมนะขออนุญาตแกะนะครับเพื่อได้รับชมความสวยงามกันพี่นะฮะ นะฮะเพราะรุ่นนี้ผมอยากให้แกะนะอยากแกะให้พี่น้องได้รับชมจริงๆพี่นะครับก็นะฮะเดี๋ยวผมเปิดไฟแป๊บนึงพี่นะฮะ นี่ นะครับอยากให้เห็นพี่เพราะรุ่นนี้นะครับเพราะอ่าไฟสะท้อนจากซีนหน่อยพี่ถ้าเห็นถ้าแกะแล้วจะดูสวยๆเลยนี่พี่นะครับนะฮะพี่ได้รับชมความสวยความคมกันอย่างอ่าแบบ ได้เห็นครบทุกมิติเลยครับนี่ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล้องสักครู่นะครับ นี่ครับนะฮะขออนุญาตส่องกล้องให้พี่น้องได้รับชมกันนะพี่นี่ครับพี่ชายนี่ครับผมอยากให้ดูความสวยนี่พี่ความสวยความรายละเอียดนี่คมชัดนะพี่นี่ นี่ครับ เป็นเหรียญนะครับนะกรมหลวงชุมพรนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลานี่ครับนะแม่ตาได้เขียนอักขระเลขยันให้นะครับนี่ครับมาดูเลขโค้ดเบอร์พี่จ๋านะครับรายการแรกนะครับเลขโค้ดเบอร์สามห้าสี่นะครับนี่ หลวงปู่ได้เมตตาเขียนยันให้พี่นะฮะสวยเลยครับด้านหลังนะครับจะมีสองพิมพ์นะครับนะนี่ฮะองค์ที่หนึ่งพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีครับลงยาขาวพี่โอ้โหสวยๆเลยนะครับนะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับต่อมาเป็นรายการที่สองครับเรามาลุ้นกันพร้อมกันนะพี่จ๊ะ นี่ฮะ รายการที่สองนี่ครับขออนุญาตเปิดออกมาเลยครับพี่ชายโอ้โหรายการที่สองเปิดออกมาเป็นงานรายการลงยาอีกแล้วพี่นี่ครับรายการนี้โอ้โหลงยาม่วงครับนะครับขออนุญาตแกะให้เลยนะครับขออนุญาตแกะให้ชมเลยพี่นะฮะเพื่อได้รับความชมความสวยกันอย่างละเอียดนี่ครับเป็นงานลงยาม่วงมหาอำนาจครับพี่ชายนี่ด้านหลังนี่ครับเป็นนะเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะผมไม่แน่ใจดีครับนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์สี่เก้าแปดนะครับนี่นะครับนี่ นะครับผมลืมหาข้อมูลเลยจะพูดก็พูดกลัวว่าผิดนะฮะเป็นหลังสองพิมพ์นะครับใครชอบพิมพ์นี้ลองเลือกดูนะครับรายการนี้ลงมืองาม่วงมหาอำนาจครับเนื้อทองแดงนะฮะเนื้อทองแดงมันปูพี่นะฮะนี่นะฮะสวยๆกันเลยนะครับรุ่นนี้ครับรายการลุ้นนะฮะจะเป็นแค่เนื้อทองแดงนะครับจะมีทองแดงมันปูทองแดงผิวไฟทองแดงผิวลุ้งทองแดงรมดำนะครับส่วนถ้าใครจับจองไว้นะครับนะจะไม่มีเนื้ออยู่นี้พี่เป็นเป็นพวกเนื้ออัลปาก้าเนื้อนวะเนื้อชนวนนะครับจะไม่มีลุ้นอยู่ในนี้นะครับนะนะฮะทางทางวัดได้จัดอ่ารายการจองไว้เรียบร้อยแต่พี่คนที่จองไว้นะครับจัดส่งวันนี้แน่นอนนะครับตอนนี้มาถึงใกล้จะมาถึงเรียบร้อยแล้วครับก็จะรีบแพ็คจัดส่งให้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนนะครับเป็นรุ่นแรกเลยที่ผมเอาเปิดจองนะครับที่เหลือก็มาเปิดให้เล่นกันเลยนะครับแต่รุ่นต่อไปมีพี่นะฮะมีมาเปิดให้จองแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะองค์นี้เลยพี่นะครับนะเป็นรายการนี้เป็นงานหน้ากากปอกลูกปืนครับ นี่ หน้ากากปอกลูกปืนนะครับเป็นเนื้อรมดำหน้ากากปอกลูกปืนพี่ดูความสวยความคมพี่นะครับนี่อย่างกับทองคำเลยครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามห้านะพี่จ๋านะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามห้ารายการนี้สวยเลยนะครับรายการนี้สวยมาก นี่ฮะ รายการนี้สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทเหมือนกันครับพี่ชายรายการที่สามนะครับต่อมาเป็นรายการที่สี่ครับพี่ชายรายการที่สี่เรามาเปิดกันต่อลุยกันต่อครับ รายการที่สี่เปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งครับนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งพี่อยากเปิดนะฮะรายการที่ไหนซ้ำผมจะไม่เปิดนะครับรายการที่ไหนยังเพิ่งเปิดมาใหม่ผมจะเปิดให้ดูนะฮะเพื่อได้พี่น้องได้รับชมผิวแบบสวยๆกันเลยนี่รายการนี้มาเป็นลุ้งเลยครับรายการนี้มาเป็นลุ้งพี่เลขโค้ดเบอร์มาสองครับเลขโค้ดเบอร์แปดศูนย์เก้านะครับเลขโค้ดเบอร์แปดศูนย์เก้าพี่รายการนี้สวยจริงๆครับรายการนี้ครับแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องให้สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับราคาจองวัดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับราคาจองวัดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาเปิดต่อพี่รายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าขออนุญาตแกะเลยนะครับ รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่ขออนุญาตส่องเลขโค้ดนะครับเลขโค้ดเบอร์ห้าสองแปดครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเอ้ยรายการนี้นี่ครับถ้ารายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีครับพี่ชายนี่ฮะ มาดูกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายรายการถัดไปนี่ครับเป็นรายการที่ หกครับ รายการที่หกเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้งามเลยรายการนี้เปิดมางามเลยครับรายการนี้มาชมกันพี่รายการนี้เนื้อทองแดงโบราณนี่ครับเลข code number มาลุ้นกันพี่เลข code number สี่เก้าแปดครับเลข code number สี่เก้าแปดนะครับเป็นงานนี้ลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่จะถูกจะแดงต้องแพงไว้ก่อนครับรายการนี้จะสวยหน้าคมๆอย่างนี้พี่นี่ฮะอันนี้ลายในถุงซีลนะครับลายในถุงซีลนะครับขออนุญาตแกะให้ดูเลยก่อน
โอทางจับหลอกแล้วไม่ให้ตรงนี้ก็บอลลำพูนเปิดมาโบกิษณาพงศ์เอาวะ
นี่ครับนี่ฮะมาแกะให้ดูพี่เป็นไงหน้าคมๆเลยพี่เมื่อกี้เป็นรอยถุงนี่ครับโอ้โหพี่ ความสวยครับของเนื้อทองแดงโบราณพี่ลงยาแดงอย่างนี้พี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่หก สี่ร้อยบาทครับต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดครับพี่ชายครับรายการที่เจ็ดมาแกะพร้อมๆกันครับ รายการที่เจ็ดนะครับขออนุญาตแกะออกมาครับโอ้โหรายการนี้ลุ้งมาเลยพี่รายการนี้ลุ้งมาเลยครับรายการนี้รายการที่เจ็ดครับเลข code number ครับเก้าเจ็ด เก้าครับโอ้โห รายการนี้ยังสวยพี่รายการผิวลุ้งรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่แปดครับ
เจ็ด ไม่น่าเป็นที่ไว้ตัวเอาแล้วบอลกับคุณพิยอน ดีครับมาออฟเหลือโหยไหน
รายการที่แปดเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่โอ้โห ผิวนี้ยังสวยครับนะรายการผิวนี้ยังสวยพี่โอ้โห มาดูเลข code number ดีกว่าพี่เลข code number สามหลักครับ หมายเลขหกห้าเก้าพี่โอ้โห องค์นี้ยังสวยครับเนื้อทองแดงผิวไฟพี่นะรายการที่แปดครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายรายการต่อไปนี่ครับเป็นรายการที่เก้านะพี่นะ รายการที่เก้ามาเปิดพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ มาชมความสวยกันนะครับนะ
มาใหม่ครับบอล
นี่ครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้นะครับเป็นเนื้อ ลมดำครับนะเลยเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะพี่เนื้อทองแดงโบราณนี่ครับลงยาแดงพี่เลข code number พี่สามห้า เก้าพี่โอ้โห รายการนี้ลงยาสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบครับพี่ชาย
โอ้โหมีครูสามคนเลย แล้วก็ทดเวลาครับ One minute time นี่ครับดูครับครึ่งเวลาหลังครับทดเวลาหนึ่งนาทีแล้วดูบอลตรงนี้แล้วพุทธติเป่า ฟ้าเสียแล้วครับ โอเคครับมามานี่มานี่โอเคครับมาผู้สินบอกว่ามาจังหวะนี้โอ้โหวันนี้ไม่มีครูครูน้ำครูตั้มครูแหบ โอ้โห
รายการที่สิบครับ
ครูเฟรมอีก เอาครูเฟรมอีก เลยบางเฟรมโอ้
รายการที่สิบเปิดออกมาครับพี่ โอ้โห รายการนี้ครับพี่ยังสวยนะครับรายการนี้เนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับหน้ากากปอกลูกปืนพี่โอ้โห มาชมเลข code number กันครับเลข code number นะครับ สองสามเก้าพี่เลข code number สองสามเก้าพี่รายการนี้หน้ากากปอกลูกปืนเนี่ยสี่ร้อยบาทนะครับหน้ากากปอกลูกปืนสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบนะครับต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้ออกมาเป็นเนื้ออะไรเอ่ย รายการนี้ออกมาเป็นเนื้อทองแดงลมดำครับรายการนี้ครับมาดูเลข code number พี่จ๋านะฮะเลข code number ครับ เลข code number หกเก้าเก้าครับโอ้โหรายการนี้นะฮะสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้นะฮะเราไปมาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบสองครับ วันนี้ครับเปิดสิบห้ารายการนะเอ้ยเปิดสิบหกรายการนี้ครับ รายการสิบสองเปิดออกมาโอ้โหรายการนี้เนื้อทองแดงผิวไฟนี่ขออนุญาตแกะเลย เนื้อทองแดงผิวไฟนี่ครับขออนุญาตแกะเลยครับ โอ้โห พี่ รายการนี้ครับยังสวยครับเลข code number พี่ เลข code number จ่าเจ็ดสามครับเลข code number เจ็ดเจ็ดสามพี่โอ้โหนี่สวยจริงนะครับรายการนี้นะพี่นะสามร้อยห้าสิบบาทครับ มาดูกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามขออนุญาตแกะครับโอ้โห โอ้โหรายการนี้มาแล้วพี่รายการบนครับเนื้อทองแดงลมยำหน้ากากเงินครับ เลข code number สองหลักครับจัดสร้างน้อยพี่เป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับ เลข code number หกแปดนะครับโอ้โหนี่ครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์นี่พี่นี่ฮะ นี่ นี่ครับ
ส่วนคู่ต่อไปครับ
หน้ากากทองคำ
เบียร์
หน้ากากทองคำละองค์หน้ากากทองคำหลังเรียบหนึ่งองค์หน้ากากเงินลุ้นนะครับโอ้โห เอาละ แล้วก็มีรายการเจิมแป้งนะครับรายการนี้หน้ากากเงินพี่นะหน้ากากเงินองค์นี้ผมขออยู่ที่หกร้อยบาทนะครับนะฮะถ้าจองนะพี่จองมามาเจ็ดแปดร้อยเป็นพันนะครับรายการนี้ขอหกร้อยบาทนะครับนะได้มาองค์เดียวเองพี่นะครับเปิดมาได้องค์เดียวพี่ได้คนเบอร์หกแปดด้วยนะครับนะฮะโอ้โหพี่รายการที่สิบสามครับนะหน้ากากเงินออกมาแล้วหนึ่งองค์พี่นะครับมาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดออกมาครับ
เอาเดี๋ยวมาดูครับการยิงจุดโทษ
โอ้โหเนื้อทองแดงมันปูพี่ลุ้นต่อโค้ดครับเลข code number พี่สี่เก้าเอ้ยห้า
คนที่สองเนี่ยจุดที่สอง เจ็ดตัวเล่นครับดีดี
ห้าเก้าศูนย์นะพี่โอ้โห
ไม่
โอ้โหสวยๆพี่นะครับห้าเก้าศูนย์รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ มาดูต่อพี่รายการรองสุดท้ายครับรายการที่สิบห้าครับ
โอ้โหมา
รายการที่สิบห้าขออนุญาตแกะเข้ามาครับโอ้โห รายการที่เปิดมาเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับ นี่ครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ เลข code number ครับ
เอาครับเดี๋ยว
ห้าสองสี่ครับโอ้โห รายการนี้พี่ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับเรามาลุ้นองค์ท้ายกันพี่นะฮะหน้ากากทองคำจะมาไหมนะครับจะมีมาไหมเดี๋ยวเราลุ้นกันครับ หน้ากากทองคำพี่ลุ้นกัน
เฮ้ย โอ้โหอัตพล
โอ้โห เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งลงยาเขียวเหนียวซับครับรายการสุดท้ายพี่รายการที่สิบหกครับ
เซฟไว้ได้
เลข code number พี่สามศูนย์สี่ครับโอ้โหลงยาเขียวเหนียวซับพี่ พี่ดูความสวยครับนี่ฮะ
ตูครับป้าไป
โอ้รายการที่สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับนะเรามีมาแบ่งปันประมาณที่พี่ชายชอบถูกใจกันไหนติดต่อเข้ามาได้เลยครับจับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับเป็นพิธีเดียวกับพระปิดตานะครับบอกเลยว่าพิธีอันยิ่งใหญ่ครับยังไงนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากๆครับ